หลิวชิง
ฮะ
ฮัลโหลพ่อคะแม่คะอ๋อ เราอยู่ที่นี่สบายดีมากเลยค่ะ เปล่าค่ะก็แค่ที่นี่ทิวทัศน์มันสวยมากเลยนะคะเลยอยากอยู่ต่ออีกหน่อย เอ้ยอย่าเลยค่ะอย่าเลยพ่อกับแม่อย่ามาเลยค่ะ
ฮัลโหล พ่อครับแม่ครับผมเอง <laughs> ที่นี่เขาสวยน้ำใสดีไปหมดเลยพวกเราสองคนมาที่นี่ก็เท่ากับมาท่องเที่ยวฮันนีมูน ก่อนหน้านี้ผมกับหวานฉิงก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยได้มาท่องเที่ยวฮันนีมูนกันเลยเหรอครับเออเอาอย่างนี้ปีหน้าพวกเราพาพ่อกับแม่มาด้วยถึงตอนนั้นผมจะเป็นไกด์ให้เอง ครับครับ พ่อกับแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับครับครับอืม อืม
โอ้ย คุณเนี่ยมีวิธีจริงๆ
เฮ้ย
ทำไมเหรอ
หืม
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ผมกำลังเดาว่าคุณครูมู่ควรไปสอนได้แล้วหรือเปล่า
เด็กๆไปกันเถอะเข้าเรียนได้แล้วไปแล้วนะ
อืมไปเถอะ